ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับผมกับช่องหมอลำมักจ่ม official พี่น้องมื้อนี้เฮากะมารวมตัวกันนะครับส่งพี่ปุ๊กลุกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เอามาคือกันแท้ซะนี่พี่น้องแม่
เอาสิออกงานเหย้าเขาเลยตัดผมสั้นนะ
แท้ซะนี่
มันคือใส่สูทคือแท้
ไอ้อบตเนาะ
มันนิติส่งไปซื้อไหมกับรองเท้าไปซื้อบางหันนี่
อันมาท่านเห็นขึ้นถวายผ้าบ่หันนี่
บ่แล้วเนาะ
ปาดกูอยากเห็นมึงเห็นได้เนาะว่าหันนี่แม่
เอามันเป็นหยัง
ย่างไปแม่อุ้ยฮะ
เออลงลง
แม่นถวายผ้าสองพี่
เออลงทุนครับ
อย่ามันกูย่างล้มตัวว่าหันนี่อย่ามันอันมารยาทกูเฟียดว่าหันนี่ย่างไปถวายผ้า
ขอโทษมาหน่อยจัน เจ้าไปใส่อันพี่ไปสั่นไปซื้ออันส่งเสลดกับอันรองเท้าวะนะ
แม่น ความรอบคอบอยู่เตรียมตัวไข่พะนะ
ว่ามันเสียนเสื้ออันใส่อัน
ใช่นี่ล่ะขึ้น
ใส่เปลี่ยนซะเนี่ย
ใช่ขึ้นถวายผ้านี่ล่ะให้เกียรติแย่แล้ว
นี่พี่น้องจานซ้อโอ้ย
พี่เดียวเราเห็นตั้งแต่กูเตรียมตัวบ๊อบ
นางเอกเปียกับนางเอกให้กับมาพี่น้องโอ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปงานติใหญ่ติเอาคือกันนี่มื้ออื่นอยู่อั่นคูเมืองบุรีรัมย์วันที่เจ็ดจังเป็นเสียงอีสานเล่นหม้องเดียวกันมาแต่อั่นนาเยียผู้นี้นี่
รอบ
มาจากศรีสะเกษคือกัน
ติโอ้เป็นจั่งใดเซาลำบ่นางเอกเซาลำบ่มากู้จักแสนนะ
อันมายืมก่อนเด้
<laughs> ยืมแต่ได้เงินค่าตัวทันออกอีพอเลาจ่ายเป็นเดือน
ไหนมาหาถามเงินถามยืมได้ถั่วทุกข์ไรก็ตายโลด
นี่แหล้ว ยืมนำเสี่ยนี่แหล้วมันใส่สูทคือห่าลางเที่ยแท้
เอาก็จังมางานลาดงานหลวงเอาอบตก็ต้องมาไว้อะไรอสม
เออรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ
เอากับบ่ท่านได้ว่าสิเป็นหยังจักเทื่อเด้ล่ะ
เอาบ่เอาก็ว่ารักษาเนื้อรักษาตัวซื่อ
บ่ท่านไอจักเทื่ออยู่แต่พันนี้มานี่ก็ได้
ๆติห่าออกงานหลายเนาะ
อุ้ยบ่
ฮะ
พวกกูนี่หังพักผ่อนตลอดสาย <laughs> บอกศูนย์บอกศูนย์แปลว่าบอกกูหยัง
ติ อี
กูหังพักผ่อนโดนอืมเพราะว่าผู้ตุบ่ค่อยงานหลายปานใด
มื้อมื้อเช้าก็เกียบอยู่เพราะว่าอั่นผู้นั่งซ้อนหลับข้อยเลยว่าสิหลับเป็นหมู่ผู้ซ้อนซั้นเดะ
เอ้มึงสั่งบ่หลับเพิ่นให้กูได้งานต่อนะ
โอ้ธุระ
ให้กันตายได้ถอยไปหางานหน่อย
เอกเต้เนาะแม่เนาะ เออธรรมดาเดะเสี่ยเดะกินอเมซอนเบิดสามแก้วเดะน่ะ
เออ
อืม
แต่เพิ่นไปอยู่คณะไม่เพิ่นเป็นก้าวสแตกก็ไม่ซ่อนเนาะ
เออ
เออแต่กี้เนี่ยร้านน้ำมันนานโลตัสก็ว่าแพง
เออ
แต่ไปอยู่ศิลปินผู้ไทยนี่เพิ่นแก้วละหกสิบเจ็ดสิบก็ซื้อกิน
เออ
เออคนมีงานหลาย
บ่แม่นหยังดอก
ฮะ
เงินใกล้สิออกแล้วนะมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นเลยใช้เงินเก่าให้เบิดนะ
เตี้ยโอ้พลงเงินเก่าออก
เออ โละเงินเก่าออก
เออเตี้ยก็ได้ก็มาให้ยืมนั่นล่ะ
เออ
เงินเก่ายังหกสิบบาทอะนะ
คนก็ถือว่ามาหลายครับพี่น้องมาหลาย
เอาก็เห็นไป
เป็นอันชุดอันพำนักซื่อๆ
เอ้ย
ไปงานไสบัดนี้จานมื้อนี่
ไปกับไป
จ้า
ลำซิ่งฟุกอ่ะ
คือเห็นว่าเห็นรถแห่รถหยังก่อ
เออ
ก็มีอยู่กันมีคนจ้างกับไป
เนี่ยคือเห็นว่าคือเห็นว่าเป็นบอสอยู่พาลูกน้องไปลำอยู่ทางไหนอยู่
รถแห่ก็เริ่มต้นที่เจ็ดพัน
ที่โอ้นั่นน่ะราคาย่อมเยา
ติ เออ
เมื่อกี้เป็นคนเล่น
โอ
ที่
้
โอ้มื้อนั้นหมู่เจ้าไปเล่นที่บ้านต้น
แม่น บ่อันรถแห่เสียงแดงน่ะ คือว่ากันกันรับงานรถแห่ก็ต้องให้อาจารย์เมื่อกี้ไปเล่นดนตรีให้
โอ้
นักร้องก็แล้วแต่ไปสิไปก็ไปไปบ่ไปก็นอนตายอยู่เฮือน
บอสนี่นี่เห็นว่านักร้องไปลำอยู่เลยอยู่หยังอยู่
ปักบ่ได้หมูหมุนเลยบอล
เออ
เออ
มามากหน้าหลายตา
ศิลปินก็ได้ผลทางหน้าครับ
เออ มื้อคืนนอนอยู่นี่ติมื้อคืนเนี่ย
นอนอยู่นี่แล้ว
ติฝันบ่
แต่ว่าเด็กบ่
แอดดี้มันนี่หลวงหลวงพี่ท่านโอนโทรมา จ้าง
บรรยากาศพี่น้องนะครับโดนๆมาพ้อกันเทื่อหนึ่ง บ่ได้บ่ค่อยได้พ้อกันปานใด
โอ้มาจ้างรถแห่บ่
อยากบักม่วงว่าซั่นยายหาซื้อนำสุดไฟแดงก็บ่มีบัดมาพ้อมันมาพ้อมันมันฮอดแล้วเนาะมันเซาอยากนอนแล้วเนาะ
อ๋อจอดเลย มันเป็น มันเปิดทางได้
หลวงพี่ก็เลยว่ามีงบอยู่ห้าพันห้าเท่านั้น
โอ้บ่ได้กันแล้วครับ อย่ามาแถวนี้แล้วมันสิครับ ไปเห็นเจ้าโพดลงอยู่ เห็นเห็นเจ้าโพดลงอยู่ อย่ามาแถวนี้แล้วมันสิครับ
ก็สิอีกโดนอยู่เดะเนาะเพิ่นจั่งสิเห็นจี้
โอ้ยมาเอิ้นกี้กี้จังเขาเกียบแต่แบบนี้ไหม
นี่ว่าต้มติเนาะ <laughs>
ก็พ่อละก็เออคนถวายผ้าหมดครบแล้วแล้วบัดนี้ก็
เอ้เลี้ยงข้าวเด้อเจ้าภาพ
เอากลับไปกินเฮียนผู้เพิ่นเป็นพุ่นแล้วเฮียนผู้เพิ่น
เอ้าผู้กินนำผู้ใส่สูทแหล้วเนาะ
เอาก็จะไปกินเฮียนพุ่นละผู้ที่หามาออกสู่วัดเดี๋ยวบ่ได้มาถวายพระเนาะ
เอ้าบ่ได้ว่าสิกินเดี๋ยวนี้
มันเลยไก่เพศไฟแห้งหรือตัว มึงไก่มาหยังร้านค้ามึงถึงมาจอดกิน
บ่กะว่ามากินเอาดาบหน้านะ มื้อนี้ข้อยสิพาเสนองบโครงการน้ำท่วมมื้อนี้
ต้องการทำตัวอย่างนี้
เออโอ๊ย
โอ้ เออดีละผู้มีหน่อยก็ได้ไปตามหน่อยก็
ครับพี่น้องบรรยากาศ
ไปจังไดก่อนว่า
อันใดก่ออาจารย์
โอ้ยเพราะว่าข่อย
เออ
ข่อยก็อยากเป็นผู้เว้านำเขาจักเที่ยหน่อยๆเอ้ยข่อยแจ้งเขาอะไรก็ได้เออ
เออ คนหลายเดะครับพี่น้อง
ข้าราชการบำนาญท่านรองนพลกองไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเหล็กศึกษา
หลายคนนะครับศิลปิน โอ้ยใส่เสื้อคือพยาบาลแท้วะ
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามและท่านพันโทสังคมแสงวัน
นะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคน
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสัยนะครับ
บ่ค่อยได้พ้อกันมาพ้อกันนะครับพี่น้องก็สิคิดฮอดคิดถึงกันแหน่
ผู้มีเกียรติที่เป็นผู้สร้างภาพรายบางสุกุลในลำดับขั้นตอนนี้ผมจะนำเรียนภาระของท่านนะครับรับผ้า
ธรรมดา
ประกอบพิธีบนฌาปนสถานนะ
อืม
โอ้ยแต่ใส่สุดเท่มัน
ครับ
อุ้ย
ก็ยางดูแต่
ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญชุดแรกนะครับท่านชยพันธ์พุทธไทย
เออ มาแต่งตัวมาตรฐานเนาะ ขอยว่าอยู่บ้านข่อยนึกว่าสิซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยนบ่ได้เสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดตัวแทนของท่านนะครับให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
เจ้ โอซาฟารี อันนี้คืออัน
เรียนเชิญท่านพันจ่า
เออ
ท่านสจสส
เอกหญิงวงแหวน
อันนี้สสเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกล้วยวิทยาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลด้วยครับ
เออสสอันนั้นอันนี้สอบต สสสตก อันนั้นคนขับรถอ่ะ ใส่สุด
เออคือคืออยู่
ใส่สุดอันไปเที่ยวอันสวนสัตว์น่ะ
บ่สับปะเลอ
เอาไปเลยสอบตซะสอบตซะ
กราบนิมนต์ท่านพระครูบวรโพธิคุณ
แจ้เดี๋ยวว่าลงมาจากรถที่แรกว่าบอกเลย
เจ้า
ครับพี่น้องอันนี้เป็น
มันใส่สุดอัน
อาวาสวัดโพไส
บรรยากาศคร่าวๆนะครับ
ไปเที่ยวสวนสัตว์ดีแต่
และท่านพระครูปัญญาสารานุกิจด็อก
โดนเที่ยวได้ใส่
โอ้ทีมงานโปงลางมาหลายแต่นี่
เตอร์จากวัดโคกกลางเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
นี่ที่เจ้าภาพมื้อเนี่ย
นะครับกราบนิมนต์ครับ
เออการกินส่วนอันเพิ่นเผาเพิ่นนั่นแล้วก็จังค่อยไปกินพุ่นในบ้านพุลา
อ๋อใช่
ครับผม ก็คือการมั่งเราไม่จันก็สิเพิ่นก็สิลงโบราณก็สิเรียนไป
ย่างเบิ่งก่อนประเดี๋ยวนี้ อืม เตรียมแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือคนมาเยอะมากเลยนะครับ ว่ามันงานไอ้ปิงอยู่แล้วพี่น้อง นะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้องเดี๋ยวเราจั่งพบพ้อกันอีกคลิปหน้าก็แล้วกันครับ
ครับในขณะที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล